คนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แต่เรื่องน้ำจิตน้ำใจจะรู้ได้ไงคนไหนคนไทยจะรู้ได้ไงถ้ามีน้ำใจละคนไทยแน่นอน
เออ
นี
นี่ อัน่นี้เรื่องจริง
สุดยอดเรื่องจริง
บอกเลยคุณผู้ชมค่ะน้ำใจคนบันเทิงไม่เคยเหือดแห้งจริงๆโดยเฉพาะนักร้องขวัญใจคนใช้แรงงานอย่างพี่ไมค์
ค่ะ
ภิรมย์พรค่ะใครเดือดร้อนที่ไหนนี่แกรีบยื่นมือให้ความช่วยเหลือทันที
นี่ ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมอันนี้นะจากภาพข่าวงานเดียวกัน
อ่า
อ๋อ
พี่น้องทางภาคเหนือเจออุทกภัยเล่นงานรีบส่งน้ำปลาร้าไปช่วยเหลือทันที
น่ารักมาก
พี่ไม้บอกว่าแม้ตัวจะไม่ได้ไปแต่อยากส่งของกินไปให้เป็นกำลังใจก่อนซึ่งเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากแซ่บไมค์ค่ะที่เราเนี่ยสามารถหยิบยื่นได้อย่างรวดเร็วเขาเดือดร้อนแซ่บไมค์นี่แหละช่วยเหลืออย่างรวดเร็วเลย
อ๋อ ค่ะ
จ้า
จริง
เพื่อไปช่วยเหลือประทังท้องให้พี่น้องที่กำลังเดือดร้อนได้อิ่มท้องจะได้มีแรงสู้ต่อไปค่ะพร้อมกันนี้นะพี่ไม้ยังได้ฝากกำลังใจมาให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังประสบภัยตอนนี้ด้วยค่ะ
เห็นพี่น้องประสบภัยแล้วหลายๆจังหวัด รู้สึกว่า คือน่าสงสารครับบางทีบางคนนี่แบบไม่ทันตั้งตัว น้ำพัดบ้านหายไปเลยนะครับเข้าใจความรู้สึกว่าคนที่สูญเสียครับขอเป็นกำลังใจเอาใจช่วยนะครับให้ผ่านวิกฤตนะครับก็ขอให้น้ำผ่านโดยเร็วขอให้ทุกท่านได้ มีกำลังใจให้สู้ๆอย่าน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ ก็สู้ๆครับ
นี่สู้ๆครับ
นี่แหละ สู้ๆครับนั่นแหละฮะไอ้ความเป็นห่วงเนี่ยนะเราก็เป็นห่วงพี่น้องชาวภาคเหนือแต่ส่วนตัวของเราล่ะก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกัน
ค่ะ ต้อง เออ
ส่วนตัวพี่ไม้ค่ะยอมรับเลยว่ากลัวที่นาของตัวเองที่จังหวัดอุดรธานีจะน้ำท่วมเหมือนกัน
อ๋อ
ตอนนี้ไม่กล้าทิ้งบ้านไปไหนเลยคอยเฝ้าระวังอยู่ตลอดค่ะอันนี้ทำดีเหมือนกันเจอพี่ไม้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ถามไม่ได้เลยคือเรื่องหลานค่ะคุณตาไม้บ้อกตอนนี้เพิ่งบินกลับมาพอกลับมาไทยก็จะเนี่ยวิดีโอคอลนะโทรไปหาหลานทุกวัน
โอ ย เออ
วันละ2 ครั้งเหมือนกินยาเช้าเย็นน่ะ
โอ้ เออเออเออเอ
เออ
มันเป็นยาใจ
อยาใจไงจ๊ะเนาะ
คุณผู้ชม
ยาใจไมค์ ภิรมย์พร
เออ
ยอมรับว่าเห่อสุดๆนะคะแต่ว่าตอนนี้ดีใจสุดๆเลยแล้วก็นับวันรอเพราะว่าลูกสาวเนี่ยกำลังจะพาหลานสาวกลับมาหาที่ประเทศไทยอุ้ยูเอ็นดูจริง
โอ้เอ็นด
ต้องยอมรับว่าเห่อหลานมากนะครับคือรักหลานยิ่งกว่าลูกตัวเองอีกตอนนี้ก่อนจะนอนประมาณ 4-5 ทุ่มเพราะเป็นช่วงที่เขาต้องตื่นนอนต้องโทรหาเขาวิดีโอคอลคุยกับเขาก็คือเขาจำเสียงได้เขาก็จะยิ้มตอบโต้นะครับมีพูดตอบโต้บ้างครับเราตื่นนอนมาก็ต้องโทรหาเขาก็เพื่อเป็นช่วงเวลาที่บ่ายประมาณบ่าย3 โมง 4 โมงอย่างเงี้ยคือประมาณเดือนพฤศจิกายนนี่เขาจะบินกลับมาก็จะมาเยี่ยมบ้านก็มาประมาณสัก6 อาทิตย์ ก็คอยต้อนรับหลานก็ตื่นเต้น
รอเลยเนาะหลานชาย
โอ้ตื่นเต้นเอาขออภัยนิดนึงนะคะหลานชาย
เอ็นด
แต่หน้าตาดีหน้าหวานเนี่ยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยเดี๋ยวเดือนพฤศจิกาเดี๋ยวผู้สื่อข่าวของเราแอบเอาภาพมาให้ดูแน่นอน
ู ค่ะ ค่ะ
เอออุ้ย
exclusive ที่บันเทิงไทยรัฐแน่นอน
แล้วเป็นวัยที่กำลังน่าหลงอ่ะคุณตาเขาคงหลงมากอะเนาะ
เออ จริง
ใช่ค่ะ
ค่ะ เรียกว่าเป็นยาใจไมค์ ภิรมย์พรของจริงคุณผู้ชม
จริงค่ะพี่แจ๊ค